ครูแต่ค่ะ
ครูเจนค่ะ ครูการค่ะ ครูแสงจันทร์ค่ะ
Teacher หลินค่ะ
สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็็
กๆสวัสดีค่ะครูแต่
กๆ สวัสดีค่ะครูแสงจันทร์ วันนี้นะคะเด็กๆเรามาพบกันในวันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแต่และก็ครูแสงจันทร์ใช่ไหมคะ วันนี้ครูแต่และครูแสงจันทร์ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้สภาพปัญหาในชุมชนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักสภาพปัญหาในชุมชนกันไหมคะ เช่นอะไรคะครูแสงจันทร์
เช่น การทิ้งขยะเรี่ยราดใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกคะ
โจรผู้ร้าย แล้วก็ควันเสีย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเด็กๆว่าสภาพ
ในชุมชนใช่ไหมคะ เป็นยังไงมาดูภาพแรกกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ โจรขโมยใช่ไหมคะ โจรกำลังไปขโมยของคนอื่นใช่ไหมคะ ดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้าเราไปขโมยของผู้อื่น เราก็อาจจะถูกตำรวจจับเข้าคุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพคะ น้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นเลยใช่ไหมคะ เกิดจากปัญหาอะไรให้เด็กรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย แล้วที่สำคัญนะคะเด็กๆ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นยังไงคะ ตายหมดเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองไหมคะเด็กๆไม่ควรใช่ไหมคะแล้วต่อไปนะคะครูแสงจันทร์
ต่อไปนะคะนี่ รูปอะไรคะ โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะเห็นไหมคะโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีสารพิษ ไหลลงในแม่น้ำใช่ไหมคะแล้วก็มี อะไรอีกคะคุณแต่
ปล่อยน้ำเน่าเสียลงมาใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีควันพิษ
ค่ะ
ทำให้เราสูดดมเข้าไปทำให้เกิดอะไรคะ
อากาศที่ไม่ดีใช่ไหมคะเราก็จะ
แล้วปัญหาต่อไปนะคะก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเลยนะคะเด็กๆก็คือปัญหาของยาเสพติดนั่นเองค่ะแล้วสิ่งเสพติดมีอะไรบ้างคะครูแสงจันทร์
ก็จะมีเหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดต่างๆนะคะ
เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าปัญหาในชุมชนต่างๆทำให้ชุมชนไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะแล้วเราควรทำยังไงคะครูแสงจันทร์
เราก็ควรช่วยกันรักษาความสะอาดเก็บขยะใช่ไหมคะแล้วชุมชนของเราก็จะน่าอยู่แล้วก็สะอาดมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆแล้วต่อไปนะคะมีอะไรมาฝากเด็กๆกันคะวันนี้
วันนี้คุณครูก็มีเพลงสนุกๆนะคะมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหัน มารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย กด love เลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงจบไปแล้วสนุกไหมเอ่ย แล้วในเพลงทุกคนกำลังช่วยกันทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ ทุกคนกำลังช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทำให้ชุมชนของเราสะอาดใช่ไหมคะเด็กๆ และเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าถังขยะมีหลากหลายสีเลย เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของถังขยะแต่ละสีกันนะคะ เริ่มที่ถังขยะสีเหลือง เป็นถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น เศษเหล็ก เศษแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษ ถังขยะต่อไปนะคะ เป็นถังขยะสีแดง เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามีรูปหัวกะโหลก สื่อถึงสัญลักษณ์ที่อันตรายใช่ไหมคะเด็กๆ เอาไว้ทิ้งขยะที่อันตราย เช่นถังสี ขวดสเปรย์ ถ่านไฟฉาย และหลอดไฟนั่นเองค่ะ
และต่อไปนะคะ เรามารู้จักถังขยะสีน้ำเงินกันเลยนะคะเด็กๆ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ เป็นขยะทั่วไปนะคะ ที่ย่อยสลายได้ยากนะคะ เช่น ถุงพลาสติกที่ใส่อาหาร กล่องนม กล่องโฟมที่เปื้อนอาหารนะคะ และส่วนถังขยะสีเขียวนะคะเด็กๆ เป็นขยะเปียก หรือขยะอินทรีย์ เป็นขยะจำพวก พืชผัก เศษผักผลไม้ หรือเศษอาหารที่ย่อยสลายได้ง่ายนะคะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆรู้จัก ถังขยะแต่ละสีกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทิ้งขยะให้ถูกถังด้วยนะคะ เด็กๆ จะทำให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ กับ teacher และเหล่าซือกันเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนรู้ English ภาษาอังกฤษกับ Teacher Lin นะคะ เด็กๆคะเมื่อวานเป็นวันพุธใช่ไหมคะ วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ What day is it today? Very good. It is Thursday. วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะเด็ก Thursday Thursday วันพฤหัสบดี แล้ว Thursday สีอะไรมีใครจำได้บ้าง Raise your hand. ยกมือขึ้นมาแล้วตอบดังๆเลยค่ะ Good job เยี่ยมมากเลยค่ะ Thursday สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษ orange orange สีส้มนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวอักษรตัว G G เอ๊ะตัวอักษรตัว G มีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่เลย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย It's very big ใหญ่มาก แบบนี้เราเรียกว่า a capital G a capital G ตัว G พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วมาดูซิ นั่นไง ตัว G เหมือนกันแต่ว่า it's very small เล็กมากเลย เราเรียกตัว G ตัวนี้ว่า a lowercase g a lowercase g ตัว G พิมพ์เล็กนั่นเองนะคะเด็ก เอ๊ะแล้วเด็กทราบไหมคะว่า ตัว G ออกเสียงว่ายังไง เดี๋ยวเรามาออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัว G ออกเสียงว่า G G G อ่าเด็กๆลองลองออกเสียงตัว G ให้ teacher ฟังสิคะ Let's try it again.
Very good. G. ตอนนี้เด็กๆก็ทราบแล้วนะคะว่าตัว G ออกเสียงยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน และวิธีการเขียนตัว G ด้วยกันดีกว่านะคะ First, you have to start in the middle and go all the way around. Next, go back up to the middle and then go down and around to the bottom. Let's try it again. Around, up, down, and around to the bottom. Right now, you know how to write the lowercase g or the small g. ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ทราบแล้วว่า เด็กๆจะเขียนตัว G พิมพ์เล็กยังไง รู้วิธีการเขียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใบงานใบนี้เลยนะคะ ใบงานหน้าที่ เก้าสิบสอง ในใบงานจะให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประ ฝึกเขียนตัวอะไรคะ ตัว G นะให้เด็กฝึกเขียนตัว G ตามรอยประนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกออกเสียงตัว G ด้วยนะคะ เอ๊ะ เสียงตัว G ออกเสียงว่ายังไงนะคะ G G Very good เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่อยู่ในใบงานกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ภาพดูสิคะ ในภาพมีอะไรคะ เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงภาษาอังกฤษออกเสียงว่า girl girl เด็กผู้หญิง อ่ะ แล้วเด็กผู้หญิงร้องไห้ใช่ไหมคะ อ่า she's crying ร้องไห้อยู่นะคะ เอ๊ะ แต่ว่าร้องไห้ทำไม เด็กๆดูในภาพสิคะ เด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้ เพราะว่าได้รับของขวัญนั่นเองนะคะ ของขวัญภาษาอังกฤษออกเสียงตาม teacher เลยนะคะ gift gift ของขวัญนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วเด็กดูข้างหลังเด็กผู้หญิงสิคะ มีใครอยู่ข้างหลังนะ แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ โอ้ ใช่ค่ะ เจ้าขโมยนั่นเอง เจ้าขโมยกำลังขโมย อะไรคะ ขโมยทอง อ่า ทองภาษาอังกฤษออกเสียงว่า gold gold ทองนั่นเองนะคะ แล้วมีคำศัพท์จากตัว G อีกคำหนึ่งซ่อนอยู่เด็กๆช่วย teacher หาสิคะ เป็นรูปอะไร Very good รูปประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งประตูในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า gate Gate ประตูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์จากอักษรตัว G ตั้งสี่คำเลย มีคำว่า girl เด็กผู้หญิง gift ของขวัญ gold ทองคำและ gate ประตูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้teacher ฝากเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ฝึกออกเสียงและฝึกเขียนตามรอยประตัวอักษรตัว G กันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือมีคำศัพท์เยอะมากเลยที่จะมาสอนเด็กๆ คำศัพท์แรกนะคะ คือคำว่าขยะค่ะ เวลาเด็กๆกินขนมเสร็จแล้ว หรือใช้อะไรที่มันเป็นขยะนะคะคำว่าขยะชิ้นที่เราจะเอาไปทิ้งเนี่ย เราเรียกว่า ลาจี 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 และคำที่สองนะคะก็คือน้ำเน่า ถ้าเด็กๆเอาสิ่งของขยะนะคะ ลาจีเนี่ยไปทิ้งลงในแม่น้ำนะคะ เด็กๆก็จะเกิดน้ำเน่าขึ้นมาคำว่าน้ำเน่านะคะ เราเรียกว่าวูฉุย วูฉุย วูฉุย และอย่างที่สามนะคะก็คือ ขโมย วันนี้เราจะมีคำศัพท์ขโมยด้วยนะคะ ไหนใครเป็นขโมยบ้างเอ่ย อืม ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่ดีนะคะ การเป็นขโมย คำว่าขโมยนะคะ เราเรียกว่า เสี่ยวโท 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 อ่า เด็กๆรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วครั้งหน้าเราซื้อจะมาทบทวนให้อีกอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นวันนี้เราซื้อไปแล้วนะ ใจเจีย
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงห้าสิบ ครั้งเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้ครูแสงจันทร์ก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาดูชุดบันทึกล่องลอยหน้าที่ สามสิบ กันนะคะ วันนี้เขาให้เด็กๆนะคะ โยงเส้น ตัวเลขอาราบิกกับตัวเลขไทยที่มีจำนวนเท่ากัน แล้วก็นำไปแยกถังขยะให้ถูกประเภทให้คุณครูค่ะ เรามาเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ รูปแรกนะคะ เป็น สี่สิบห้าใช่ไหมคะ สี่สิบห้าอาราบิก โยงไปหา โยงไปหา สี่สิบห้าไทย ก็จะเป็นรูปอะไรคะ กระป๋องกับ ขวดแก้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาไปทิ้งในถังขยะสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองใช่ไหมคะ เพราะสีถังสีเหลืองเป็นถังขยะรีไซเคิลใช่ไหมคะ ส่วนข้อต่อๆไปนะคะ เด็กๆนะคะ เอากลับไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วใบงานต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่หายไปในวงกลมนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ ปัญหาในชุมชนใช่ไหมคะ ปัญหาในชุมชนของเราก็มีการทิ้งขยะเรี่ยราดควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมน้ำเน่าใช่ไหมคะและที่สำคัญคือสิ่งเสพติดในชุมชนใช่ไหมคะเด็กๆเกิดจากคนที่ไม่มีจิตสำนึกทิ้งขยะเรี่ยราดแล้วก็ไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชนใช่ไหมคะแล้วเราควรปฏิบัติตัวยังไงคะครูครูการ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆ เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาชุมชนของเราให้สะอาดน่าอยู่ แค่นั้นนะคะ ชุมชนของเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะครูแต่แล้วก็ครูการนะคะก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ